ดวงชะตารายวัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม เป็นวันที่ต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว พลังงานของคุณคือดาวอังคารสาม คือความกล้าลุย แต่พลังงานของวันนี้ คือดาวเสาร์เจ็ด คือความอดทน อาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ขัดใจ ทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจ เป็นวันที่ดีสำหรับการใช้พลังงานไปกับการแก้ไขปัญหาเก่าๆ หรือการออกกำลังกาย มากกว่าการเริ่มต้นปะทะกับสิ่งใหม่ๆ การงาน มีโอกาสเกิดการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใหญ่ได้ง่าย อิทธิพลอังคารปะทะเสา งานที่ต้องทำอาจติดขัด เพราะกฎระเบียบ หรือความล่าช้าจากผู้อื่น ต้องระวังคำพูดและการกระทำที่ตรงเกินไป การนำเสนอไอเดียอาจถูกมองว่าก้าวร้าว ไม่ควรเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ที่ต้องแข่งกับเวลาในวันนี้ การเงิน รายจ่ายค่อนข้างหนัก โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับยานพาหนะ การซ่อมแซม หรือรายจ่ายกระทันหัน ที่ต้องรีบตัดสินใจ ควรระมัดระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงทุกรูปแบบ การเจรจาผลประโยชน์อาจไม่เป็นผลดี เพราะอารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ความรัก คนโสดยังไม่ควรเร่งรีบ คนที่เข้ามาอาจจะดูร้อนแรง ถูกใจในตอนแรก แต่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ยั่งยืน หรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง คนมีคู่ ระวังการปะทะคารมกันอย่างรุนแรง เรื่องเล็กๆน้อยๆอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่าย อารมณ์ร้อน ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน ควรแยกกันไปสงบสติอารมณ์ หรือชวนกันไปทำบุญ วันนี้วันพระ จะช่วยลดแรงปะทะได้ สุขภาพกาย ต้องระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากความรีบร้อน ของมีคม หรือไฟความร้อน รวมถึงอาการปวดกล้ามเนื้อ หรือการอักเสบ สุขภาพใจ หงุดหงิดง่าย จิตใจปั่นป่วน ไม่นิ่ง ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ให้มาก อุปสรรค และสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดคือ อารมณ์ของตัวคุณเอง ความใจร้อน วู่วาม และการไม่อดทนรอคอย จะนำปัญหามาให้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ทำงานที่ต้องใช้แรงกาย หรือใช้ความเด็ดขาดในการตัดจบปัญหาเก่าๆ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง การเงิน ห้ามใจตัวเองให้หนักแน่น งดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเด็ดขาด และห้ามให้ใครยืมเงิน ความรัก นิ่งเข้าไว้ หากเริ่มรู้สึกหงุดหงิด ให้เดินหนีไปก่อน สวดมนต์ หรืออาบน้ำเย็นๆ จะช่วยได้